ดีครับเพื่อนครับ ตะกี้ น้องโทรหาผม เขาถาม คุยเรื่องการเมืองนะเมื่อวานที่ รัฐสภาน่ะที่เขายื่น แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ ก็สงสัยก็ถามผมเพราะว่าผมนี่เป็นคล้ายๆว่า เป็น consult อ่ะที่ปรึกษามีอะไรสงสัยก็โทรมาถามอ่ะเพราะว่าเมื่อวานนี่กลุ่ม อ่า รีโลเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษนะ Resolution Resolution อ่านำโดยคุณไอติมอ่ะนะ ยื่นรายชื่อประชาชน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน รวมทั้งผมด้วยผมก็ลงชื่อด้วยนะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ คือประชาชนมีสิทธิ์ยื่นชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ ห้าหมื่น รายชื่อฮะแก้ไขได้แต่ตอนนี้เขาได้ไปแสนกว่านะแสนสามนะครับยื่นชื่อไปเขาก็เลยมีสิทธิ์ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ก็ยื่นเข้ารัฐสภาได้ตามตามกฎหมายรัฐสภานะฮะก็ สรุปเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่าสรุปร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยเขาเขามีกี่ข้อมีอยู่เจ็ดข้อครับข้อแรกนะครับ ที่เขายื่นนะครับบอกว่า ยกเลิกสว ใช้ระบบสภาเดี่ยว ให้มีแต่สสที่มาจากการเลือกตั้งห้าร้อยคนนะครับข้อแรกนะครับยกเลิกสวไปเลยสวเลือกตั้งนะ ข้อที่สองคือกำหนดนายกรัฐมนตรีต้องมาจากสส และโดยพรรคการเมืองนะครับเสนอชื่อได้ พรรคละไม่เกินสามคนข้อสองนะครับข้อที่สามคือยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่มาจากคสช.มาจากคณะรัฐประหารที่แต่งตั้งมาเนี่ยนะแล้วก็ให้คัดเลือกใหม่นะฮะคัดเลือกใหม่โดยให้สสเนี่ยลงมติในขั้นตอนสุดท้ายข้อสามนะครับข้อที่สี่คือ อ่า เพิ่มอำนาจการตรวจสอบให้ฝ่ายค้านเช่น ให้เพิ่มคณะผู้ตรวจการกองทัพนะครับ แล้วก็ตรวจการศาลและองค์กรอิสระโดยมีสมาชิกสิบคน โดยสสฝ่ายค้านเนี่ยต้องมีห้าคนครึ่งหนึ่งนะฮะ ข้อที่สี่นะข้อที่ห้าคือ เพิ่มกลไกให้ประชาชนเข้าชื่อเสนอถอดถอนศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระได้คือให้ประชาชนเนี่ยลงชื่อถอดถอนได้นะฮะข้อที่ห้าข้อที่หกคือ ยกเลิก ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีและแผนปฏิรูปประเทศนะครับแผนของ นายประยุทธ์นะที่ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเพราะว่ายุทธศาสตร์ชาติของนายประยุทธ์เนี่ยมันมันบังคับผูกพันไปถึงทุกๆรัฐบาล ใครเป็นรัฐบาลก็ช่าง มึงต้องทำตามแผนยุทธศาสตร์ของกูประมาณนี้คือบังคับไงฮะ แล้วคุณคิดดูนะเพื่อนยี่สิบปีนะเราก็ตายห่าไปแล้วอ่ะพูดตรงๆพูดหยาบเลย แล้วรุ่นใหม่มันต้องทันสมัยขึ้นทันสมัยขึ้นแล้วมึงเอายุทธศาสตร์เก่าๆงำเหงือกไดโนเสาร์ของมึงเนี่ยมาบังคับเขาบังคับใช้อีกมันไม่ยุติธรรมนะคนรุ่นใหม่มันอาจจะไม่คิดเหมือนนี่ก็ได้อาจจะนู่นรุ่นอวกาศไปนอกโลกก็ได้ใช่ไหมแล้วมึงยังยุทธศาสตร์ไอ้ย่ำอยู่กับที่แบบไดโนเสาร์เต่าล้านปีอยู่ก็เขาให้ยกเลิกยุทธศาสตร์นี้ไปนะอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างอย่างรุนแรงเลย แล้วข้อที่เจ็ดคือยกเลิกการนิรโทษกรรมของคณะรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ็ดข้อฮะที่เสนอไปแต่ผม ผมฝันนะฝันว่าจะผ่าน วาระที่หนึ่งไปก่อนนะฮะฝันไว้ก่อน แต่ว่าฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็ บอกละวิปวิปฝ่ายค้านเนี่ยหมอชลน่านเขาอ่าวิปฝ่ายค้านหมอชลน่านแล้วก็มีหลายๆท่านมีอ่า ทุกฝ่ายนะฝ่ายค้านเขาประชุมกันว่าเขาจะรับร่างหลักการนะครับในวาระที่หนึ่งไปก่อนนะถ้าคุณไม่รับร่างหลักการในวาระที่หนึ่งแสดงว่าคุณ คุณผลักประชาชนออกห่างเลยคุณถีบหัวประชาชนเลยคือคุณไม่ฟังอ่ะไม่ฟังเสียงคือคุณจะรับคือคุณจะไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ไม่อะไรก็เรื่องของคุณแต่ว่า มึงต้องรับก่อนวาระแรกแล้วมึงคงไปถกกันในสภาใช่ไหมว่าอันไหนดีไม่ดีก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้นู่นนี่นั่นได้ไม่ใช่ว่าต้องเจ็ดข้อเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ทุกคนนะครับไม่อยากหรอกลดอำนาจตัวเองใช่ไหมเออไม่อยากว่าไอ้เหี้ยกูจะโหวตได้ไงว่าโหวตปุ๊บเดี๋ยวกูไม่มีตำแหน่งกูไม่มีที่นั่งกูไม่มีที่ทำงานเออเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันปรับเปลี่ยนได้เขาก็อาจจะมานะมาซอบๆมาปรับปรุงแก้ไขได้แต่ว่าขอให้มึงรับร่างประชาชนไปก่อนคือต้องฟังนะฮะถ้าไม่ฟังนี่ผมทายว่าพังอ่ะ ลงท้องถนนแน่เพราะว่า มันมีกลิ่นมาแล้วนะถ้าคุณไม่รับร่างทุกอย่างเนี่ยแล้วคุณตัดสินมาอย่างนี้นะ ผมว่าพังครับเก็บมาลองครับมโนกคิดดีทำดีครับ รอดูต่อไปครับผมรอดูครับ